สวัสดีนะครับผมก็วันนี้อยู่ที่หัวลำโพงนะฮะก็ มารอถ่ายขบวนรถด่วนพิเศษนะครับที่ เจ็ดสิบสอง นะฮะ ก็วันนี้จอดที่ อาชานเก้าสถานีกรุงเทพนะครับผม ขบวนนี้เพิ่งกลับมาวิ่งได้วันสองวันเองนะฮะ ก็ฝนตกปล่อยๆนะครับผมปล่อยๆ อ่า นี่นะครับผม ปกติก็จะเข้าจอดชานห้ากันแต่ก็วันนี้ มาชานเก้านะครับ เป็นรถด่วนจากอุบลราชธานีนะฮะ ก็รถสายอีสานนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ใช้รถดีเซลรางกี่ตู้นะครับ ปกติก็ สี่ถึงห้าตู้นะฮะ ก็มีจอดส่ง พนักงานนะครับผมของการรถไฟนะฮะ โอเคนะเคลื่อนตัวมาแล้วนะครับผม มีปัดน้ำฝนมาด้วย ถ้าเห็นสังเกตจะเป็นด้านซ้ายนะครับ เพราะวันนี้ฝนตกแบบปล่อยๆนะฮะไม่ได้หนักเท่าไหร่ ก็ อ่าเป็นสี่ตู้นะครับ มี นั่งชั้นสองแอร์หนึ่งตู้ เข้าจอดก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับ บ่ายสามสิบห้านาทีนะฮะที่กรุงเทพ